ให้ดูจืบ
Oh,
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เดี๋ยววันนี้ฉันจะออกไปช้อปปิ้งนะคะ พอดีว่าอาหารหมดอีกแล้วนะคะ ทีนี้ก็เลยต้องออกไปดูนี่ นะคะ อุปกรณ์เพียบพร้อมนะจ๊ะ เห็นไหมทั้งหน้ากากแล้วก็ถุงมือนะคะ ใส่เสร็จแล้วก็ทิ้งเลย ง่ายดีนะ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวฉันว่าฉันจะนั่งรถเมล์ไปนะคะ แต่ว่าเชฟทอมบอกว่าเดี๋ยวนางจะขับไปส่ง แล้วฉันก็ให้นั่งรถเมล์กลับนะคะ หรือว่าจะเดินกลับก็ได้แต่ว่านั่งรถเมล์มันเร็วกว่านะ แล้วดูก่อนว่าถ้าเกิดว่าของเยอะก็นั่งรถเมล์กลับ แต่ถ้าเกิดว่าของหน่อยก็จะเดินกลับนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปช็อปกันดีกว่าค่ะ แต่มันค่อนข้างหลวมอ่ะ ดูดิ เนี่ย ดิ้งทิ้งทิ้งทิ้งพูดจริงๆนะคะ ใส่ถุงมือเนี่ยมันดีกว่าแอลกอฮอล์เจลนะคะ เพราะอะไรแอลกอฮอล์เจลใช้มากๆเนี่ยมือแหกนะจ๊ะ เพราะว่ามันแรงนะคะ กัดทีมือแหกมือด้านกันไปเลยนะ แต่ถุงมือเนี่ยเราจับอะไรเสร็จตามร้านหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราโยนทิ้งเลยค่ะนะคะทั้งหน้ากากนี้ด้วยที่เราใช้เนี่ย
Careful.
ไป นี่รัฐบาลท้องถิ่นนะคะ ส่ง นี่มาให้ที่หน้าบ้านบอกว่าแนะนำว่าต้องทำยังไง อย่างนู้นอย่างนี้นะคะ สำหรับประชาชนนะคะ guideline ซื้อกันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่านะคะหนักอึ้งเลยคือคุณ ว่าเดี๋ยวถึงบ้านแล้วเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะจ๊ะว่าวันนี้ได้ อะไรมาบ้างนะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่าเดี๋ยวจะดูไอศครีมอีก ร้านเมื่อกี้ไม่มีไอศครีมนะคะไอศครีมขายดี เกลี้ยง ของหวานของหวานสำหรับค่ำนี้ tonight ค่ะท่านผู้ชมให้ดูบรรยากาศนะคะ ด้านหน้าเนี่ยเป็นร้าน Asian นะคะร้านแขก ที่ขายพวกข้าวสารพวก เครื่องเทศแขกๆนะคะ อินเดีย Asian นะอินเดียปากีสถานนะคะพวกนี้ อาหารจำพวกนะคะ South Asian เห็นไหมเอ่ย Quality Foods นะจ๊ะแต่สำหรับอาหารไทยอ่ะ ต้องเป็นร้านจีนนะคะร้าน Oriental ร้านจีนร้าน ฟิลิปปินส์ เดี๋ยวข้ามถนนกันก่อนนะคะ ดูบรรยากาศ วันนี้เราก็ได้มาแล้วนะคะ อาหารเรา ถ่ายให้ทุกท่านดูคนก็เริ่มใส่หน้ากากกันแล้วนะคะ ก็ต้องเข้าคิวค่ะ แบ่งระยะทางช่องทาง แป๊บหนึ่งนะคะ ให้ดูจื๊บ เห็นไหมคะ ดูค่ะเห็นไหม คนไทย อยู่ทุกที่แหละค่ะ ดูสิคะท่านผู้ชม เห็นไหมเอ่ย เดินกันต่อนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยว เราจะเดินกันไปต่อนะคะท่านผู้ชมค่ะ ย่านเดิมนะคะเขตช้อปปิ้งเฮาส์โลน นี่ก็รอคิวนะคะ คนรอคิวกัน เขาให้ยืนห่างๆ ดู TK Maxx ก็ ปิดตัวค่ะ สั่งได้แต่ออนไลน์ ดูสิ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ถามแชมมาว่าตอนนี้ที่อังกฤษมีเจลล้างมือขายไหม มีค่ะนะคะ เต็มแล้วเดี๋ยวนี้ของเต็มแล้วแต่ว่า สินค้าบางประเภทนะคะ ราคาก็ถือโอกาสขึ้นนะจ๊ะ แต่รู้สึกว่าสิ่งที่ขาดเนี่ยก็คือจะเป็นพวกหน้ากากนะคะ หน้ากากอนามัยนะ เพราะว่าคือคุณขนาดหมอพยาบาลยังขาดเลยนะภาษาอะไรเนี่ย เพราะว่าคนซื้อกันไปใช้เยอะนะจ๊ะ นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วอังกฤษไม่ใช่เป็นที่ผลิตหน้ากากอนามัยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่ทางฝั่งเอเชียเราเนี่ย เขาจะผลิตกัน มันมีโรงงานที่ผลิต แต่นะคะบางโรงงานเนี่ยที่เขาผลิตเสื้อผ้าแฟชั่นเนี่ยรู้สึกว่าตอนนี้เขาก็เริ่มมาทำหน้ากาก นะคะ แล้วเราก็ ทำเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ ตามแต่ มันจะมี ร้านผักผลไม้ตรงเนี้ย แต่มันไม่มีแล้วค่ะ MG อยู่บนรถแล้วค่ะ ให้ดูของวันนี้ได้อะไรมาบ้าง เดี๋ยวไปรีวิวกันที่บ้านนะจ๊ะ คนบนรถไม่เยอะค่ะ เดี๋ยวจะให้ดู หนักมาก หนักอึ้งเลยแหละ ลงรถเมล์แล้วค่ะ เมื่อกี้เนี่ยที่เชมถ่ายไปบนรถเมล์นะคะ คือคนน้อยมากนะคะ ก็คือดีแล้วแหละนะ คนน้อยๆนะคะ โดยเฉพาะคนแก่ๆเนี่ย ถ้าเขาไม่จำเป็นเขาจะไม่ออกกันมาเลยนะจ๊ะ วันนี้ของหนักมากก็ พอประทังชีวิตไปได้สัก 3 วันได้นะคะ น่าจะได้สัก 3 วันนะ แต่เชฟทอมกินเก่งมากค่ะท่านผู้ชม นางเก่งกินเก่งสุดๆ หนักอะ เดี๋ยวค่อยไปรีวิวกันที่บ้านนะคะ ว่าซื้ออะไรมาบ้างโอ้ยไม่ไหวพักกันเหนื่อย